เรื่องพระโทสอนผี เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณกวินพบเจอมาตอนที่เคยไปบวชณวัดแห่งหนึ่งในภาคเหนือ ย้อนกลับไปราวห้าหกปีก่อน คุณกวินเล่าว่า ตนเลือกบวชที่วัดแห่งนี้เพราะคุณแม่แนะนำมา ข้อดีคือไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมาก ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบง่าย ตรงตามที่คุณกวินต้องการ บรรยากาศก็ร่มรื่นเงียบสงบ เรื่องมันอยู่ตรงนี้ คุณกวินต้องไปนอนในกุฏิเก่าล่วงหน้าหนึ่งคืน ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทในเช้าถัดไป กุฏิหลังเก่าที่ว่านี้เป็นกุฏิที่ทำจากไม้สองชั้น ถึงแม้ว่าสีที่เคยทาไว้จะเริ่มหลุดลอก แต่โดยรวมของอาคารก็ยังมีสภาพที่สมบูรณ์ ชวนให้นึกว่ามีเสน่ห์ในแบบของเก่า อย่างไรก็ตาม เนื่องจากพระรูปอื่นได้ย้ายไปจำวัดในกุฏิหลังใหม่ ซึ่งทางวัดยังคงวุ่นวายเกี่ยวกับการจัดแจงข้าวของต่างๆอยู่ ที่กุฏิไม้หลังนี้จึงมีเพียงคุณกวินอยู่คนเดียว คุณกวินไม่ได้เป็นคนกลัวผี เนื่องจากว่าตนเองก็ไม่เคยเห็น การอยู่คนเดียวในวัดเลยไม่ใช่ปัญหาอะไร ทั้งกุฏิหลังนี้ก็อยู่ข้างกุฏิใหม่ ยกเว้นโทรศัพท์สีฟ้าตุ่นที่ตั้งอยู่ตรงระเบียงชั้นสอง คืนนั้นคุณกวินฝึกท่องบทสวดต่างๆ ที่พระรุ่นพี่แนะนำก่อนหน้าไปจนถึงประมาณสี่ทุ่ม ก็เตรียมตัวเข้านอน ไม่นานก็หลับสนิทจนกระทั่งถูกปลุกโดยเสียงโทรศัพท์ กริ๊ง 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 คุณกวินที่สลึมสลือตื่นขึ้นมาดูนาฬิกา บอกเวลา ศูนย์จุดสามศูนย์ น ในใจไม่ได้คิดอะไร นอกจากสงสัยว่ามีใครที่ไหนจะโทรเข้ากุฏิวัดหลังเที่ยงคืน แต่อาจจะเป็นสายจากพระรุ่นพี่ที่ตึกข้างๆก็เป็นได้ จึงลุกออกไปรับ ครับบอ พรืด พรืด เสียงที่ต่อมาจากปลายสายทำคุณกบินรู้สึกแปลกใจ ไม่ใช่สายจากพระในวัดแน่ เสียงที่ว่านั้นทั้งแหบและพร่า บวกกับมีเสียงหายใจแรงฟืดฟาดอยู่ตลอด ขอคุยกับพระหน่อยยา คุณกวินตอบไปว่า ตอนนี้คงไม่ได้เนื่องจากดึกมากแล้ว หากมีธุระอะไรไว้โทรมาตอนเช้า แต่ปลายสายไม่ยอม ผมต้องจะคุย เดี๋ยวนี้ คุณกวินคิดอยู่สักพักว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไง แต่สุดท้ายก็เดินไปตามพระรุ่นพี่ที่ตึกข้างๆ ทันทีที่คุณกวินแจ้งให้หลวงพี่ทราบ ดูเหมือนหลวงพี่จะรู้จักปลายสายอยู่แล้ว เลยไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไร รวมทั้งไม่ได้ซักถามคุณกวินว่ากมาย ก่อนจะเดินตามคุณกวินไปรับสาย เมื่อเดินถึงชั้นสองของกุฏิ หลวงพี่บอกกับคุณกวินว่า โยมไปนอนเถอะ อาตมาจัดการเอง พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญของโยม อย่างไรก็ตาม เนื่องจากกลางคืนนั้นเงียบสงัด อีกทั้งความที่กุฏิหลังนี้ว่างเปล่าโล่งจนราวกับถูกยกเค้า เลยทำให้บทสนทนาโทรศัพท์ด้านนอกก้องกังวานจนพอจะได้ยินว่าหลวงพี่สัญญากับปลายสายว่าจะตามใครบางคนมาพบให้ เย็นวันถัดมา หลังคุณกวินเข้าพิธีเรียบร้อยแล้ว และร่วมทำวัดเย็นกับพระรูปอื่น หลวงพี่รูปเดิมก็เข้ามาบอก คืนนี้อาจจะมีสายโทรมากลางดึกอีก รบกวนรับสายให้ด้วย คืนนั้นก็มีสายโทรเข้ามาจริงๆในเวลาเดิมคือเที่ยงคืนเสร็จๆปลายสายก็ยังเป็นเสียงผู้ชายคนเดิม แหบแหบขาดขาดแต่ที่ต่างไปคือ คราวนี้ไม่ได้ร้องขอคุยสายกับคนอื่น แต่เหมือนจงใจคุยกับคุณกวิน พระไหน สัญญากับผมแล้วไง ว่าจะตามนางนั่นมาพบผม คุณกวินก็งงว่าพูดถึงเรื่องอะไร ทนไม่ทราบ ก็เลยบอกว่าเป็นพระคนละรูป เดี๋ยวจะไปตามหลวงพี่มาพูดด้วยก่อนที่จะพักสายไว้ ในจังหวะนั้น คุณกวินก็รับรู้หน้าตาของสิ่งที่เรียกว่าความกลัวเป็นครั้งแรก สิ่งที่คุณกวินพบไม่ใช่ฉากอะไรที่ชวนขนลุก แต่ได้พบความจริงว่า โทรศัพท์เครื่องนั้นไม่ได้ต่อสายเอาไว้ มันเพียงถูกวางไว้บนแท่นยกสูงที่ปูพรมสีเหลืองแก่ไว้ ราวกับเป็นอุปกรณ์ประกอบฉาก <laughs> ทำเป็นเรื่องประหลาดไปได้ ยังไม่ชินหรือพระ เท่านั้นแหละ คุณกวินรวบจีวรให้กระชับแล้วรีบจ้ำออกจากกุฏิไปหาหลวงพี่ โครมโครมโครม หลวงพี่หลวงพี่ ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว คุณกวินเล่าให้หลวงพี่ฟังจบ ท่านก็ออกไปที่กุฏิไม้ แต่คราวนี้บอกกับพระรุ่นน้องที่เพิ่งบวชมาใหม่ว่า คราวนี้ท่านอยู่ฟังด้วยกันนี่แหละ หลวงพี่ยกหูโทรศัพท์ขึ้น แต่ไม่ได้แนบกับหู แต่ยกขึ้นมาถือไว้เพื่อให้คุณกวินได้ยินด้วย แม้ว่าเสียงปลายสายจะฟังยาก แต่จับใจความได้ประมาณนี้ ว่าไงโยมจุม ยังไม่ปล่อยวางเรื่องโยมติ๊กอีกหรือ จะให้ปล่อยวางอะไรท่าน ในเมื่อร่างผผมต้องนอนหนาวเหน็บอย่างโดดเดี่ยวในโลง ตอนที่นางนั่นกำลังนอนสบายกับแฟนใหม่ จนถึงตอนนี้หน้าของคุณกวินถอดสี ราวกับกำลังจะเป็นลม พลันหันมองหน้าพระรุ่นพี่ หลวงพี่ก็ได้แค่พยักหน้า คล้ายบอกให้ฟังต่อไป โยม อย่าว่าอาตมาสอนเลยนะ ตอนโยมยังกินอยู่ร่วมกัน โยมติ๊กก็ดูแลโยมจุ่มอย่างดีทุกอย่างมิใช่หรือ แต่โยมจุ่มตัวโยมเองเอาแต่เมาหรัวรานน้ำทุกวี่ทุกวัน จนทะเลาะเบาะแว้งกับโยมติ๊กไม่ขาด ในที่สุดเขาก็ต้องไป ตอนนี้โยมจุ่มก็อยู่กันละโลกกับเขาแล้ว โยมต้องปล่อยวาง อโหสิกรรมแก่กันเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย คืนนั้นคุณกวินได้ข้อสรุปหลายประการ เริ่มจากประการแรก เรื่องของโยมจุ่มและโยมติ๊ก เดิมสองคนนี้อยู่กินฉันสามีภรรยา โดยที่อายุอานามห่างกันกว่าสิบปี ว่าไปมันก็เป็นเรื่องชาวบ้านธรรมดานี่แหละ ถ้าหากว่าคู่กรณีไม่ใช่คนกับผี ลุงจุ่มคนผัวเมายำเป มีปากมีเสียงกับเมีย จนผู้หญิงก็หนีไปคบค้ากับหนุ่มคนอื่น ในขณะที่ตัวลุงจุ่มเองก็มีปัญหารุมเร้า ร่างกายก็ไม่ไหว สุดท้ายก็ต้องจากไปอย่างโดดเดี่ยว ศพก็ตั้งอยู่ในศาลาวัดเดียวกันนั่นเอง แต่ลุงจุ่มยังไม่ปล่อยวาง จะด้วยรักหรือชังก็ไม่ทราบ ต้องการให้นางติ๊กมาขอขมาศพเป็นครั้งสุดท้าย ซึ่งเป็นคำขอที่หลวงพี่ตบปากรับคำ แต่พอไปบอกโยมติ๊ก โยมติ๊กก็เกิดกลัวหรือละอายใจอย่างไร ไม่กล้ามาเคารพ นำมาซึ่งโทรศัพท์สายปริศนากลางดึกดังกล่าว ประการที่สองคือ ความจริงของโทรศัพท์ปริศนาที่ใช้งานได้ทั้งๆที่ไม่เสียบสาย หลวงพี่บอกว่ามันก็เป็นอย่างที่ท่านเห็นนั่นแหละ เดิมทีโทรศัพท์เครื่องนี้เจ้าอาวาสวัดท่านเคยเป็นคนดูแล ว่ากันว่าเป็นของปลุกเสก เป็นเครื่องมือสื่อสารกับวิญญาณ โดยปกติมันไม่เคยดัง มันจะดังก็ต่อเมื่อมีคนหรือผีต้องการความช่วยเหลือ และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก กระทั่งเจ้าอาวาสท่านอาพาธหลวงพี่ท่านนี้ซึ่งเป็นศิษย์มีแวว จึงได้รับความไว้วางใจให้ดูแลต่อ จะว่าไปโทรศัพท์เครื่องนี้ก็คือศูนย์บรรเทาทุกข์ผีดีๆนี่เอง